คุณผู้ชมคะศิษย์เก่าเราทำอะไรวันนี้ต้องมาดูด้วยกันแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ชื่อเรียงเสียงใดจ๊ะ
ชื่อทับทิม ประพงษ์เลิศค่ะ
ชื่อเล่นว่าไงคะ
ชื่อโหน่งจ้า
ตอนนั้นเรียนจบสาขาอะไรคะ
เอกสังคมคณะมนุษยศาสตร์จ้า
จบมารุ่นไหนจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ รุ่นอาจารย์สมภพอ่ะอาจารย์สมภพเป็นที่ปรึกษา
แล้วตอนเรียนเนี่ยชอบอาจารย์ท่านไหนมากที่สุดคะ
ชอบหลายอาจารย์อยู่นะ
จำได้ไหม
เพราะอะไรถึงชอบ
เพราะอาจารย์น่ารักเพราะอาจารย์แบบคือแบบเหมือนรู้ว่าเราดื้ออาจารย์ก็แบบคือแบบจะมองเป็นพิเศษ
อยากฝากอะไรถึงอาจารย์บ้างไหม
อ๋อก็ขอบคุณอาจารย์ที่แบบอุตส่าห์สอนลูกศิษย์ลูกหาให้จบมาแล้วก็ได้มีแบบร้านมีอะไรเป็นของตัวเองอะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อ๋อแล้วจบตอนแรกเราไประหกระเหินเดินดินที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะ
จบตอนแรกไปเป็นอัตราจ้างที่โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยา เป็นได้2
Wow.
ปีเป็นอัตราจ้าง
เอาแล้วไปทำอะไรล่ะคะ
ไปสอน
Wow.
สอนตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 สอนทุกม.
สอนทุกมอเลยออกใช่ไหมคะเนี่ย
รู้ว่าตัวเองเก่งมากก็เลยไม่กล้าจะสอนเด็ก <laughs> กลัวเด็กมันจะเก่งมากกว่านี้
พอออกจากตรงนั้นมาแล้วไปทำอะไรต่อคะ
ก็มาเนี่ยทำจิวเวลรี่เลยค่ะทำแบบพวกพลอยพอดีว่าที่บ้านทำพลอยอยู่แล้วก็มาต่อยอดทำพลอยแบบพอดีว่าพ่อเขาซื้อพลอยมา
Wow.
อืม
ก็เลยแบบไปศึกษาแล้วก็มาเปิดโรงงาน
อ๋อ
เปิดโรงงานก็ไปซื้อก้อนซื้ออะไรมาแล้วก็มาทำพลอยคือพวกพลอยเพทาย แล้วก็วัตถุดิบเราก็มาจากเขมรบ้าง แอฟริกาบ้าง
อืม
เมืองไทยบ้างซื้อตามแบบไอ้เจ้าของเมืองเก่าๆอะค่ะแล้วก็มาซื้อคัดเอาเพราะสมัยนั้นเพทายมีเหลือเยอะ
อื
ตอนนี้หมดแล้ว
ม
ที่ร้านทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ที่จากตอนเคยทำพวกโรงงานพลอยใช่ไหม
จ้ะ
พอทำตรงนั้นก็ชอบอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ก็เลยแบบคือแอบซื้อจิวเวลรี่ไว้ทีละนิดทีละหน่อยแอบศึกษาแอบอะไรเงี้ย
แหมแอบเก่ง
เรื่องพลอยเราเริ่ม drop ลง แล้วตอนนั้นก็เลี้ยงลูกด้วยก็ไม่มีเวลา พอลูกเริ่มโตเริ่มเรามีเวลาเราเปิดร้านของที่เราซื้อสะสมไว้โอ้เปิดร้านได้เลย
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านอะไรคะ
STG ทับทิมจันทร์จิวเวลรี่ค่ะ
อืม
มันมีความหมายด้วยนะ
หมายความว่า
พลังแห่งความสำเร็จ
อ้าวโปรโมทร้านเลยจ้า
ที่ร้านส่วนมากก็จะเป็นแบบเหมือนขายให้พวกผู้ประกอบการเป็นตัวเรือนหล่อพวกแหวนสร้อยกำไลแต่จะเน้นแหวน ค่ะนี่ก็มีแบบให้เลือกเยอะก็ส่วนมากผู้ประกอบการที่จันทบุรีก็ถ้าเกิดเขาสนใจจะทำพวกตัวเรือนเงินเขาก็จะแวะเข้ามาหาพี่หน่ง
เรียนสังคมมาเปิดจิวเวลรี่ มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่โหน่ง
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าใจเราชอบอย่างเดียวเราก็ชอบมีปัญหาปัญหามีไว้แก้
ใครมีปัญหาเรื่องจิวเวลรี่ล่ะก็มาหาพี่โหน่งได้เลยนะคะทราบมาว่า พี่โหน่งออกแบบผลิตภัณฑ์ได้สวยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะออกแบบเองด้วย
แล้วเอกสังคมที่เรียนมา adapt กับอาชีพได้บ้างไหมคะ
มันเข้าสังคมได้ดีมากเลยค่ะ
เอาเหรอสังงานพี่โหน่ง
แล้วลูกค้านี่ก็เป็นครูบาอาจารย์จากทั้งศรียาทั้งลำไพพนีค่ะ
ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า อยากฝากอะไรถึงน้องๆ ที่กำลังจะเข้าศึกษาบ้างไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะน้องๆน้องจะเรียนอะไรก็เรียนให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดงานน้องทำที่ถนัดแล้วที่ตัวเองรักน้องจะประสบผลสำเร็จ
ขอบคุณค่ะพี่โหน่งค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในศิษย์เก่าเราทำอะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบาย